بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราได้ขึ้นมาสู่หนังสือเล่มใหม่นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่มีความสำคัญนะครับที่ มีการรวบรวมสิ่งที่มุสลิมทุกคนจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และจะต้องหาความเข้าใจในศาสนานะครับซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นโดยเชค อับดุลอาซีซ อิบนุบาซ รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับซึ่งมีการอธิบายนะครับในคำพูดที่เชคบินบาสท่านได้สอนบทเรียนที่สำคัญนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้มีหัวข้อว่าอัดดูรูซุลมุฮิมมะ ลิอามะติลอุมมะห์นั่นก็คือบทเรียนที่มีความสำคัญสำหรับมุสลิมทั่วๆไปนะครับซึ่งบทเรียนที่สำคัญที่เชคบินบาส รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้สอนพวกเรานะครับเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของอัลกุรอานเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อมั่นนะครับและก็ยังมีบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักการปฏิบัติที่สำคัญในอิสลามนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยใช้การอธิบายนะครับมีเชคอับดุลรอซากอัลบัดรนะครับหรือเชคอับดุลรอซากบินอับดุลมุฮซินนะครับอัลบัดรท่านเป็นผู้อธิบายนะครับคำพูดที่เชคบินบาสได้สอนพวกเราฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลานะครับวันนี้เราจะขึ้นบทเรียนแรกพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนแรกนะครับ บอกว่าอัดดัรซุลอาวลนะครับนั่นก็คือบทที่หนึ่งซูเราะตุลฟาติฮะห์วะกิซารุสซุวรนั่นก็คือเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์และซูเราะห์สั้นๆนะครับซึ่งเชคบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวบอกว่าอัดดัรซุลอาวลซูเราะตุลฟาติฮะติวะกิซารุสซุวรบทเรียนแรกนี้จะเป็นบทเรียนที่จะพูดถึงซูเราะห์อัลฟาติฮะห์และก็ซูเราะห์สั้นๆนะครับซูเราะห์อัสซูเราะตุลฟาติฮะวะมาอัมกานะมินกิซาริสซูวรเชคบอกว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์และยังมีซูเราะห์สั้นๆอีกหลายซูเราะห์ที่พวกเราควรที่จะต้องเรียนรู้และจะต้องหาความเข้าใจมินซูเราะติซซันซะละติอิลาซูเราะตินนาสนะครับตั้งแต่ซูเราะห์อัซซันซะละก็คืออิซาซุนซิละติลอัรดุซินซาละฮาจนกระทั่งเรื่อยลงไปถึงซูเราะห์อันนาสนะครับเชคบอกว่าเป็นซูเราะห์สั้นๆที่พวกเราควรจะต้องเรียนรู้เนี่ยกี่ซูเราะห์เดียวกันพี่น้องซันซะละถึงอันนาสสิบหกซูเราะห์ถ้ารวมอัลฟาติฮะห์ด้วยก็จะเป็นทั้งหมดสิบเจ็ดซูเราะห์เดียวกันเชคบอกว่าตัลกีนันพวกเราจะต้องเรียนแบบว่าเรียนการอ่าน นะครับมีคนสอนให้อ่านและเราจะต้องอ่านตามนะครับวะตัศฮีฮันลิลกิรออะห์และจะต้องมีการแก้ไขการอ่านของเราให้ถูกต้องด้วยวะตะฮฟีฎอนและเราจะต้องท่องจำนี้ด้วยวะชัรฮันลิมายะญิบุฟะฮมุฮูและประการที่สี่ก็คือเราจะต้องเรียนรู้คำอธิบายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ในซูเราะห์เหล่านั้นซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับซึ่งคำพูดคำพูดเนี่ย เชคอับดุลรอซากฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าเชคบอกว่านี่เป็นบทเรียนแรกที่เป็นบทเรียนที่มีความสำคัญสำหรับมุสลิมทุกคนนั่นก็คือมุสลิมทุกคนจำเป็นจะต้องเรียนรู้ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์และซูเราะห์สั้นๆโดยที่เชคบินบาสฮะฟิดรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้เสนอว่าแนะนำว่าเราควรที่จะต้องเรียนรู้ซูเราะห์สั้นๆตั้งแต่ซูเราะห์อัซซัลซะละห์ถึงซูเราะห์อันนาสและในปริมาณเนี้ยสิบเจ็ดซูเราะห์เนี่ยนะครับก็เป็นปริมาณที่พอเหมาะพอควรที่พอเพียงสำหรับมุสลิมทั่วๆไปหรือชาวบ้านทั่วๆไปที่จะต้องเรียนรู้จะต้องท่องจำเพื่อที่จะเอาไปอ่านในละหมาดทั้งละหมาดฟัรดูละหมาดซุนนะห์หรือแม้กระทั่งละหมาดกิยามุลไลล์คนบางคนบอกว่าฉันท่องจำซูเราะห์ยาวๆไม่ได้ และฉันท่องยังไงพี่น้องก็ท่องซูเราะห์สั้นๆนั่นแหละนะครับพอเชคอับดุลรอซากท่านยกตัวอย่างบอกว่าเพราะพวกเราสามารถที่จะเอาซูเราะห์สั้นๆเนี่ยไปอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกในขณะที่เราลุกขึ้นมาละหมาดในเวลากลางคืนได้เพราะมีหลักฐานตัวบทที่รายงานจากท่านกอตาดะบินนุอามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่า มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนในยุคสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับละหมาดในตอนรุ่งสางหรือก่อนละหมาดซุบฮ์เนี่ยโดยท่านได้อ่านซูเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดลายะซีดุอะลัยฮะอ่านอยู่ซูเราะห์เดียวนี่แหละอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกในละหมาด ในยามค่ำคืนและละหมาดตะฮัจญุดฟะลัมมาอัศบะฮนะอะตารจุลุนอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอถึงตอนเช้ามีซอฮาบะห์คนหนึ่งเขาได้ยินซอฮาบะห์คนนั้นอ่านตอนเมื่อคืนนะ ใช่ไหมก็เลยเอาเรื่องไปเล่าให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง นะครับตามหะดีษบอกว่ากะอันนัรรจุละยะตะกอลลุฮาคนที่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ท่านรอซูลฟังเนี่ยเขาเล่าให้ท่านรอซูลฟังประเนินเหมือนกับว่าซูเราะห์ที่อ่านเมื่อคืนนะมันน้อยไปนะ เห็นไหมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวกับซอฮาบะห์ท่านนั้นบอกว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าอินนะฮาแท้จริงซูเราะห์อัลอิคลาสหรือซูเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดนะละตะอดิลุซุลุซัลกุรอานเทียบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามของอัลกุรอานฉะนั้นไม่ใช่เรื่องน้อยฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักฐานที่ทำให้เรารู้ว่าถึงแม้เราจะจำกุรอานน้อยจำซูเราะห์สั้นเราก็สามารถที่จะอ่านซูเราะห์เดิมนั่นแหละซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ เชคอับดุลรอซากจึงบอกว่าฉะนั้นนี่จึงเป็นหลักสูตรที่มุสลิมทุกคนควรที่จะต้องใช้ในการเรียนรู้อัลกุรอานทั้งการเรียนทั้งการท่องจำฉะนั้นหากว่าเราไปสอนใครสักคนหนึ่งหรือคนในบ้านของเราเนี่ยหากว่าเราบอกว่าเราเนี่ยควรที่จะต้องจดจำซูเราะห์สั้นๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสิบหกซูเราะห์ถ้ารวมฟาติฮะห์ด้วยเนี่ยเป็นสิบเจ็ดซูเราะห์เนี่ยคนที่เขาท่องไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าโอ้อัลฮัมดุลิลลาห์จริงเหรอได้แล้วสิบเจ็ดซูเราะห์แค่นี้ สำหรับมุสลิมทั่วๆไปที่ไม่สามารถที่จะจดจำอัลกุรอานได้มากก็ควรที่จะต้องเริ่มจดจำตั้งแต่ซูเราะห์สั้นๆดังที่เชคบินบาสท่านได้บอกว่าสิบเจ็ดซูเราะห์ในอัลกุรอานฉะนั้นเมื่อเราสามารถที่จะให้ความสำคัญกับสิบเจ็ดซูเราะห์นี้ได้เราก็จะเริ่มอยากจะจดจำพอเราจดจำได้เราก็จะเริ่มหาความหมายความเข้าใจในอัลกุรอานพอเราเข้าใจความหมายในอัลกุรอานแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกกระตือรือร้นอยากที่จะศึกษาและจะท่องจำให้มากไปกว่านี้เชคอับดุลรอซากจึงบอกว่าโดยเหตุนี้เองมัสยิดแต่ละที่ควรที่จะต้องมีฮะละกอฮ์ในการเรียนอัลกุรอานโดยการเริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดซูเราะห์สั้นๆเนี่ยสอนในการอ่านสอนให้อ่านให้ได้แล้วก็ให้ท่องจำเพื่อที่ว่าเมื่อเราท่องจำแล้วก็สามารถที่จะขยับขยายเพิ่มเติมขึ้นไปมากกว่าสิบเจ็ดซูเราะห์นี้ได้เชคจึงเสนอวิธีการท่องจำให้เราเวลาที่เราจะจดจำอัลกุรอานมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่หนึ่งเชคบอกว่าอัตตัลกีนก็คือการอ่านให้ฟังโดยการที่อิหม่ามการที่ครูหรืออาจารย์หรือคนที่จำอัลกุรอานจะต้องใช้วิธีการอ่านอัลกุรอานให้นักเรียนฟังอ่านให้ฟังทีละอายะอายะอายะอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะอัลกุรอานถูกถ่ายทอดพวกเรามายังไงพี่น้อง อัลกุรอานถูกถ่ายทอดมายังพวกเรายังไงอัลลอฮฺตะอาลากล่าว คำพูดของพระองค์ที่เป็นอัลกุรอานเนี่ยให้แก่ญิบรีลฟัง ญิบรีลอะลัยฮิสสลามฟังคำพูดของอัลลอฮฺตะอาลาแล้วนำคำพูดนั้นมาอ่านให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง ท่านรอซูลฟังแล้วจดจำแล้วก็อ่านให้แก่บรรดาซอฮาบะห์ฟัง บรรดาซอฮาบะห์ฟังแล้วจำแล้วก็อ่านให้แก่บรรดาตาบีอีนฟังถูกถ่ายทอดมาแบบนี้จนกระทั่งมาถึงคนในยุคสมัยเราฉะนั้นวิธีการแรกและเป็นวิธีการที่เราจะอ่านอัลกุรอานถูกต้องที่สุดคือ อ่านและให้นักเรียนฟัง วิธีที่สองคนที่เป็นนักเรียนเนี่ยคนที่เรียนเนี่ยพอฟังแล้วก็จะต้องอ่านตามในสิ่งที่เราได้ยินและถ้าหากว่าคนที่เรียนเนี่ยอ่านผิดคนสอนจะต้อง แก้ไขในสิ่งที่เขาอ่านให้ถูกต้องเชคบินบาสจึงใช้คำพูดบอกว่าวะตัศฮีฮันลินกิรออะห์จะต้องแก้ไขในสิ่งที่เขาอ่านให้ถูกต้องขั้นที่สามก็คือเมื่อเราอ่านแล้วฟังแล้วอ่านได้แล้วถูกแล้วให้เราท่องจำซึ่งวิธีการท่องจำนี่แหละเชคอับดุลรซากรอฮิมฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาสลับกันเพราะ สองสองคนเนี้ยผู้ประพันธ์เนี่ย เสียชีวิตแล้วแต่คนอธิบายยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นบางครั้งผมอาจจะสลับว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์กับฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาพี่น้องจำไว้อย่างคำว่าเวลาที่เราพูดถึงผู้รู้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้คำว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์แปลว่าขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาเขาเนี่ยได้ทั้งคนที่ตายแล้ว และคนที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าสิ่งที่คนเขาใช้กันแพร่หลายเนี่ยเขาจะใช้คำว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ที่แปลว่าขออัลลอฮ์เมตตาท่านหรือคนคนนั้นเนี่ยจะใช้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ความเป็นจริงแล้วนั้นสามารถใช้ได้กับทั้งคนที่ตายแล้วและคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่นะให้ใช้คำว่าฮะฟิฎอฮุลลอฮุตะอาลาแปลว่าขออัลลอฮ์ตะอาลารักษาท่านและคุ้มครองท่านนะครับแต่เชคอับดุลรอซากฮะฟิฎอฮุลลอฮ์บอกว่าเวลาที่เราท่องจำเนี่ยท่องแบบไหนพี่น้องท่องโดยการอ่านซ้ำ ซ้ำอยู่แบบนั้นแหละใช่ไหมครับคนบางคนจะต้องใช้ความพยายามในการอ่านซ้ำมากถึงห้าสิบครั้ง อ่านแบบไหนล่ะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนยังไม่ต้องรีบปิดอ่านซ้ำอยู่แบบนั้นแหละอ่านให้ถูกแล้วอ่านย้ำย้ำย้ำจนกระทั่งว่ามั่นใจว่าได้แล้วอ่ะปิดสิ เมื่อกี้ได้ไหมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ่ะได้แล้วอ่ะเปิดอายะที่สองอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอ่านซ้ำไปเรื่อยๆพี่น้องห้าสิบครั้งเชฟบอกว่าบางคนจะอาจจะต้องมากถึงหนึ่งร้อย หรือสองร้อยครั้งเดียวกันพอเราได้แล้วปิดอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอายะที่สองได้เอาย้อนใหม่อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมสองใช่ไหมเอาสามเปิดต่อฉะนั้นจะต้องใช้การย้ำย้ำซ้ำๆอยู่แบบนี้เราถึงจะท่องจำได้ ขั้นตอนที่สี่เมื่อเราจำแล้วอัชชรฮูจะต้องอธิบายจะต้องเรียนรู้ความหมายสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้และเข้าใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์และอัซซัลซะละห์ถึงซูเราะห์อันนาสฉะนั้นนี่จึงเป็นสี่ขั้นตอนและเป็นสิ่งที่พวกเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของอัลกุรอานนะครับฉะนั้นสิบเจ็ดซูเราะห์นี้เป็นสิบเจ็ดซูเราะห์ที่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องเรียนอ่านท่องจำและเข้าใจความหมายโดยที่เราอย่าบอกว่าฉันแก่แล้วฉันจำไม่ได้แล้วไม่ได้พี่น้องสิบเจ็ดซูเราะห์เนี่ยไม่ยากเลยฉะนั้นนี่เป็นสิ่งหนึ่งและเป็นบทเรียนแรกที่เราจะต้องเข้าใจนะครับและหลังจากนี้เราก็จะค่อยเรียนกันไปเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม